สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับสาวใต้น้ำมวยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับเมนูเร่งรีบค่ะทุกคนเหนื่อยแล้วค่ะ
เพื่อ เหนื่อย
ใช่ค่ะนี่ตั้งโม่เลยค่ะทุกคน
เมนูได้แรงริบ นี่ โอ้
นี่เราก็ทำแกงส้มปลาโบกับสับปะรดค่ะ
โอเคไปแรงริบกับเหนื่อยแล้ว
มาค่ะนี่คือเหนื่อยมากนะคะเที่ยงแล้วค่ะไม่ได้กินข้าวที่
ไปทำกันเลยครับ
ขั้นตอนนี้ใส่ส้มขามเปียกค่ะ ตามด้วยเครื่องแกง ตามด้วยกะปิ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ตามด้วยยานัดค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวค่ะ ตามด้วยปลากระบอก เดือดแล้วทุกคน มาชิมกันเลยค่ะ อืม ร่อยจังหู้ค่ะ
มาค่ะทุกคนมากินข้าวกันนะคะ วันนี้มีเมนูหลากหลายมากค่ะทุกคนมีแกงส้มปลาบอกนะคะ ปลาทอดหมูทอดค่ะ
นี่กับเมนูที
แล้วก็นี่มีแกงเลี่ยง่
สัปดาห์แดงเมื่อกี้กับนี่
ใช่ค่ะ มาค่ะมากินแกงส้มปลากระบอกกันเลยค่ะ แกงส้มปลากระบอกกับยานัดค่ะทุกคน นี่ค่ะ แกงหมูทอดค่ะ อืม
คุณตกแล้วนางเป็น
ได้คนจอกเรา เข้ามาค่ะทุกคน
รอยมาเก่งร่มหรือเก่งไงเดี๋ยว
ร้อยฟินมาก
นี่สดสดสดน้ำเลยดิ
กลมกลม
นะรอยนัดนะ
หอม หอมสับปะรดมากค่ะ
อืม
ร้อยแรงพี่น้องเฮ้อ โอเคค่ะทุกคน